กระทรวงมหาดไทย มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน จัดตั้งกองทุนพัฒนาเด็กชนบทขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ครอบครัวมีฐานะยากจน และด้อยโอกาสในชนบท ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเด็ก เพื่อให้เด็กในชนบทได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง ซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติการินี พิรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณา รับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ในพระราชูปถัมภ์ โดยพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และกองทุนได้จัดกิจกรรมเพื่อหารายได้สมทบกองทุนทั้งในส่วนกลางและจังหวัด ซึ่งรวมถึงการทอดผ้าป่าเป็นประจำทุกปี จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก ได้ดำเนินการทอดผ้าป่า สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นประจำทุกปี ปัจจุบันมียอดเงินรวมทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบสามบาทเก้าสิบสองสตางค์ ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการช่วยเหลือเด็กก่อนวัยเรียน อายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ที่อยู่ในครัวเรือนยากจน ด้อยโอกาส และเด็กในครัวเรือนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามแนวทางของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้า ทุน ดังนี้ หนึ่ง มอบทุนที่ได้รับการจัดสรรจากส่วนกลาง จำนวน สามสิบแปด ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเงิน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สอง มอบทุนที่ได้รับการจัดสรรจากมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ จำนวน สิบเอ็ด ทุน ทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นเงิน หนึ่ หมื่นสามพันสองร้อย บาท สาม มอบทุนที่ได้รับการจัดสรรจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดพิษณุโลกจำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก ทุน ทุนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท โดยจัดสรรทุนอุปการะเด็กในกิจกรรม หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้า อำเภอ อำเภอละ ห้า ทุน รวม สี่สิบห้า ทุน เป็นเงิน ห้าหมื่นสี่พัน บาท และจัดสรรทุนให้อำเภอนำไปมอบให้กับเด็กยากจน และด้อยโอกาสจำนวน เก้า อำเภอ รวม สี่ร้อยสิบเอ็ด ทุน เป็นเงิน สี่แสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อย บาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดพิษณุโลกกำหนดดำเนินการทอดผ้าป่า สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้จึงขอเชิญชวนให้ชาวจังหวัดพิษณุโลก พร้อมทั้งส่วนราชการ บริษัท ห้างร้าน มูลนิธิต่างๆ รวมพลังร่วมกันช่วยเหลือเด็กยากจน และด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้แก่เด็ก ด้วยการร่วมบริจาคเงิน สมทบการทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีจังหวัดพิษณุโลก โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก หรือบริจาคผ่านระบบ e-donation ทาง คิว อาร์ Code ทั้งนี้ท่านสามารถนำยอดเงินบริจาคไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีประจำปีได้ด้วย ขออนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ พบแต่ความสุขความเจริญ คิดจะทำการสิ่งใด ขอให้สมหวังตั้งใจทุกประการด้วยเทอญ ร่วมมือร่วมใจ บริจาคเงินสมทบ กองทุนพัฒนาเด็กชนบท เพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสของจังหวัดพิษณุโลกให้มีอนาคตที่ดีต่อไป